ถึงเด็กๆที่เกิดไม่ทันแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ฉันเขียนจดหมายฉบับนี้หลังจากวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตแล้ว 4 วัน พวกเธอรู้อะไรไหม ว่ามันคือ 4 วันที่ฉันทรมาน กับความเสียใจที่สุดในชีวิตคนไทยอย่างฉัน เพราะอะไร นั่นคือคำถามที่เธอคงอยากจะรู้จักฉันใช่ไหม และทำไม ฉันกับคนไทยอีกหลายล้านคนต้องร้องไห้ มาสิ ฉันจะเล่าให้ฟัง เพราะฉันเกิดในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตอนฉันเกิดมา ไม่เคยมีใครบอกฉันว่า ฉันต้องรักพระเจ้าอยู่หัว แต่ฉันรักด้วยตัวของฉันเอง ด้วยสายตาที่ฉันมองเห็น และหัวใจของคนไทยคนหนึ่ง ฉันเห็นพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไป ในที่ไกลแสนไกล กันดารก็กันดาร น้ำไฟเข้าไม่ถึง ฉันเห็นท่านนั่งลงกับพื้นดินเพื่อสอบถามความทุกข์ร้อนของประชาชน ฉันเห็นภาพพระเสโทของพระองค์ เต็มพระปฤดังและพระพักตร์ฉันเห็นสิ่งที่พระองค์ดำริ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น พระองค์สร้างเขื่อนกั้นน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อการประมงในลุ่มแม่น้ำ และป้องกันน้ำท่วมในเขตเมืองหลวง พระองค์ทำให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีได้ ด้วยการเติมออกซิเจนลงไปในน้ำ เป็นทุ่นหมุนลอยน้ำได้ ที่เรียกว่ากังหันน้ำชัยพัฒนา พระองค์เสกฝนได้ ใครๆก็ว่ากันว่า ฝนคือสิ่งที่เทวดาสั่งให้เกิด แต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทำฝนให้เกิดขึ้นได้จริงๆ เขาเรียกว่า ฝนหลวง ท่านเสกฝนเพื่อให้พื้นที่แล้งได้มีน้ำ เพื่อให้เกษตรกรได้ทำมาหากิน เพื่อให้คนจนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่เสกฝนนะ พระองค์ยังเปลี่ยนดินได้ด้วย เปลี่ยนแปลงดินเปรี้ยว ให้เป็นดินดีได้ด้วยการแกล้งดิน ทรงดำริ และค้นคว้าจนรู้ว่า น้ำสามารถเปลี่ยนดินเปรี้ยว ให้เป็นดินดีได้ ใช้น้ำล้างความเป็นกรดของดินเปรี้ยว แล้วใช้ปุ๋ยไนโตรเจนและฟอสเฟต ก็จะปลูกพืชให้ผลผลิตได้ หรือแม้แต่ดินเสื่อมโทรม พระองค์ก็เสกให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยหญ้าแฝก ที่สามารถป้องกันการชะล้างของหน้าดิน และทำให้ดินเป็นดินร่วนได้เหมาะสมกับการเกษตรกรรมได้ เวลาราษฎรเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ นานา พระองค์ก็จะส่งถุงยังชีพขนาดใหญ่ไปให้ เพื่อให้ทุกคนได้มีกินประทังชีวิตในยามทุกข์ยาก หรือบางครั้ง พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยม ไปทอดพระเนตร ไปแก้ปัญหาด้วยพระองค์เอง ทั้งยังทรงสร้างโรงเรียนให้เด็กด้อยโอกาส ได้มีโอกาสเรียน ทำให้คนบนดอย มีอาชีพที่ท่านคงยั่งยืน ให้โอกาสคนจน ได้เรียนรู้วิชาชีพแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย ให้ทุนของผู้ที่เรียนดีไปศึกษาหาความรู้มาพัฒนาประเทศไม่เพียงแต่วิชาความรู้นะพระองค์ยังให้ที่พักเสื้อผ้าและอาหารอีกต่างหากยังมีเรื่องปากท้องอีกพระองค์ทำการทดลองโครงการส่วนพระองค์พระราชทานพันธุ์ปลาเศรษฐกิจเพื่อให้ราษฎรของพระองค์มีกินมีอาชีพมีรายได้มีขนมและนมที่อร่อยที่สุดในโลกได้ดื่มกินเพื่อสุขภาพที่ดีและถูกสุขลักษณะปลอดสารพิษในราคาย่อมเยาและทรงแนะนำแนวทางการใช้ชีวิตแบบพอเพียงและยั่งยืนอีกด้วยเพราะทรงหวังว่าประชาชนของพระองค์จะไม่มีกินในยามที่เศรษฐกิจของโลกกำลังแย่เพราะระบบเศรษฐกิจพอเพียงนี้จะทำให้คนไทยอยู่ได้ยังมีเกษตรทฤษฎีใหม่อีกนะเป็นระบบที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ทุกอย่างในครัวเรือนเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันทั้งหมดนี้ยังไม่นับรวมเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่พระองค์ทำเพื่อคนไทยอีกนะทุกที่ในประเทศไทยพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปจนหมดทรงทอดพระเนตรเห็นทุกที่ทรงมีแผนที่ในพระหัตถ์มีกล้องคอยบันทึกภาพดินโคลนเดินทางลำบากขนาดไหนพระองค์ก็จะไปนำความเจริญไปให้ประชาชนของพระองค์ทุกที่ร้อนแค่ไหนเหงื่อออกมากเท่าไรท่านก็ไม่บ่นทำทุกทางเพื่อให้พื้นที่ตรงนั้นเจริญทำพื้นที่แห้งแล้งให้อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพื่อให้ประชาชนของพระองค์พึ่งตนเองได้ตลอดรัชกาลของพระองค์เกิดเรื่องมากมายของคนในประเทศราษฎรทะเลาะกันหนีตายเข้าไปในวังของพระองค์ทรงเปิดประตูรับออกมาเยี่ยมหรือตอนที่พระองค์ประทับที่โรงพยาบาลพอทรงทราบว่ามรราษฎรไปเฝ้าก็พระราชทานขนมและอาหารเลี้ยงทรงเป็นพระราชาที่พอเพียงไม่ใช้ของหรูหราทั้งที่พระองค์จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ไม่นิยมของแพงแม้แต่ตอนประชวรก็ยังให้หมอไทยรักษาเพราะเชื่อในฝีมือแพทย์ไทยข่างตัดฉลองพระองค์สูตรก็คนไทยช่างตัดฉลองพระบาทก็คนไทยทั้งยังเคยให้ช่างซ่อมฉลองพระบาทอีกแม้พระองค์จะเป็นพระราชาจะซื้อฉลองพระบาทแพงเท่าไรก็ได้จะตัดสู่สาขาแพงขนาดไหนก็ได้แต่พระองค์เลือกจะซ่อมเลือกจะใช้ฝีมือช่างไทยไม่ฟุ่มเฟือยทรงเป็นนักดนตรีคีตราชาเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ไพเราะทุกเพลงขนาดที่ว่าจะสวนสนามของมหาดเล็กรักษาพระองค์หรือสวนสนามราชวัลลภพระองค์ยังพระราชนิพนธ์เพลงมาชรลวัลลภเพื่อให้ทหารมาสวนสนามถวายพระองค์แต่คนจะจดจำได้ว่านี่เพลงนามข่าวในพระราชสำนักทั้งเพลงพรปีใหม่เพื่อให้คนไทยได้ใช้ในงานรื่นเริงคนไทยบางคนร้องเพลงนี้ได้เป็นเพลงประจำปีใหม่ ให้คนไทยได้มีความสุข พระองค์เป็นพระราชา จะมีพระชายากี่คนก็ได้ แต่ทรงมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีเพียงพระองค์เดียว พระองค์ทรงงานทั้งที่ทรงเสียพระเนตรไปข้างหนึ่ง จากอุบัติเหตุและใช้พระเนตรข้างเดียวนั้น ทรงงานเพื่อคนไทยมาตลอด 70 ปี แล้วแบบนี้จะไม่ให้ฉันรักพระองค์ได้อย่างไร ฉันหวังว่าพวกเธอจะได้คำตอบนั้นแล้ว เพราะฉันได้คำตอบของฉันมา ตั้งแต่จำความได้แล้วว่า ฉันรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รักโดยไม่มีเงื่อนไข และฉันคิดว่าพวกเธอก็คงจะรักพระองค์ เหมือนที่ประชาชนคนไทยในยุคสมัยของฉันรักพระองค์ เขียนโดย กานท์ชญา 17 ตุลาคม 2559 ความเห็นที่ 1 เราต่างไม่ได้เกิดในช่วงเวลาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในยุคสมัยที่ไม่มีภาพถ่ายและวิดีโอ แต่เราก็ทราบและชื่นชมในสิ่งที่พระองค์กระทำ สิ่งที่เกิดขึ้นในรัชสมัยที่ผ่านมา เด็กที่เกิดในรัชกาลถัดไป จะได้รับชมทางทวี ทุกวันที่ 13 ตุลาตลอดไป ความเห็นที่ 2 ท่านเป็นทุกอย่างของปวงชนชาวไทย ท่านทำได้ทุกอย่างเลย เก่งวิทย์เก่งบริหารเล่นดนตรีเก่ง แต่งเพลงเพราะ พิมพ์ไม่หมดแน่ ถ้ามีใครจะพิมพ์พระราชกรณียกิจของพระองค์ ในพันทิป คิดไม่ออกจริงๆว่า ใช้กี่หน้าถึงจะพอ พูดแบบบ้านๆเลยว่าเป็นคนที่หาไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้ ความเห็นที่ 3 ที่บ้านปลูกฝังเกี่ยวกับการจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ช่วงข่าวพระราชกรณียกิจ พ่อจะเปิดให้ดูตลอด ก็เห็นมาตลอดว่าพระองค์ไปทุกที่จริงๆ ที่บ้านก็แปะรูปในหลวงไว้เต็มไปหมด โชคดีแค่ไหนที่เกิดทัน ได้เห็นได้จดจำสิ่งที่พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยเพื่อพสกนิกรชาวไทย ชีวิตนี้ได้เห็นในหลวงและพระราชินี ก็ถือว่าเป็นบุญของชีวิตแล้วค่ะ ถึงตอนนั้นจะเด็กมากก็ตาม ความเห็นที่ 3 ชีวิตต้องดำเนินต่อไป แต่ทุกครั้งที่อ่านหรือดูเรื่องพระองค์ท่าน ก็ยังใจหายและยังมีน้ำตาทุกทีช่วงเวลาที่เราไม่เคยนึกถึงว่า เมื่อเกิดแล้วมันจะเป็นยังไง ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ไม่ใช่เทพ เทวดาจากไหน แต่พระองค์คือพ่อ คือคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อแผ่นดินนี้อย่างแท้จริง